คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยวงศ์ชวิตกุล ร่วมกับ สวนสัตว์จังหวัดนครราชสีมา เสนอ สัตว์โลกน่ารู้ สิงโตขาว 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 ไม่ได้รับการจำแนกออกเป็นชนิดย่อยของสิงโต แต่เป็นลักษณะพิเศษทางภาวะพันธุกรรม ที่เรียกว่า ภาวะต่าง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ให้สีซีดลง เป็นภาวะที่พบในเสือโคร่งขาว เช่นเดียวกัน ภาวะนี้ คล้ายกับภาวะมีเม็ดสีมากเกินไป เช่นเดียวกับเสือดำ ลักษณะของสิงโตขาว ไม่ใช่ภาวะเผือก ยังมีเม็ดสีปกติในตาและหนัง บางครั้งสามารถพบสิงโตขาวทรานเวลได้ในบริเวณอุทยานแห่งชาติครูเกอร์ และเขตสงวนส่วนบุคคลทิมบาวาติ สิงโตใช้เวลาส่วนมากไปกับการพักผ่อนประมาณ 20 ชั่วโมงต่อวัน แม้ว่าสิงโตจะสามารถกระตือรือร้นได้ทุกช่วงเวลา แต่โดยทั่วไปแล้ว มันจะกระตือรือร้นและมีชีวิตชีวาที่สุด ตอนพลบค่ำกับช่วงเข้าสังคม แต่งขน และขับถ่าย เมื่อต้องล่าเหยื่อ สิงโตจะกระตือรือร้นเป็นพักๆ ไปตลอดทั้งคืนจวบจนรุ่งเช้า โดยเฉลี่ยแล้วสิงโตใช้เวลาเดิน 2 ชั่วโมง และเกิน 50 นาทีต่อวัน การล่าอาหาร สิงโตกินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร มันกินสัตว์ได้แทบทุกชนิด เช่น กระต่าย ไก่ป่า จระเข้ ลิง เม่น กวาง ม้าลาย ควายป่า ละมัง เป็นต้น